ฉีดเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะบวม
กัดฟันนิดนึงกัดนะกัดแน่นๆนะกัดค้างไว้กัดค้างไว้
สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง I'am fongbeer นั่นเองนะคะวันนี้เบียร์พาเพื่อนๆนะคะมาอยู่ที่ซอยวิภาวดีรังสิต 16 นะคะก็คือวันนี้จะมาทำสวยนั่นเองนะจ๊ะนี่นะคะทุกคนคะตอนนี้เบียร์ก็มาถึงที่หน้าคลินิกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์มาอยู่ที่MAEVE CLINIC นั่นเองนะเดี๋ยวให้ดูป้ายก่อน โอ๊ยมองไม่เห็นอยู่สูงมากไม่เป็นไร <laughs> เข้าไปข้างในแล้วกันนะคะทุกคนคะแน่นอนว่าเรามาข้างนอกเราก็ต้องใส่แมสนะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเบียร์มาทำอะไรนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนเข้าไปคุยกันนะคะเปิดแล้วเปิดแล้ว สรุปแล้วนะคะทุกคนคะคุณหมอก็ประเมินไปแล้วแหละนะคะว่าวันนี้นะคะเบียร์จะต้องโดนจิ้มโบท็อกนะคะแล้วก็โดนฉีด fat นั่นเองนะคะเพราะว่าแก้มมันเยอะมากให้เดี๋ยวขอคุณหมอถ่ายตอนฉีดนะว่าจะถ่ายได้ไหมนะ คลินิกที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะทุกคนแล้วด้านข้างมีที่จอดรถให้นะคะเสียตังค์นิดหน่อยก็สะดวกดีไม่ต้องไปจอดข้างถนนนะคะ
สะอาดด้วย
สะอาดที่คลินิกนี้สะอาดมากนะคะพนักงานเป็นกันเองดูดิสวยนะมีมุมให้ถ่ายรูปด้วยโอเค ทุกคนเดี๋ยวไปรอดูตอนฉีดแล้วกันนะคะว่าจะปังขนาดไหนเด้อ มาแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะรอนานมากกว่าจะได้มาอัปเดตคลิปนี้นะคะนี่เลยค่ะผลจากการไปฉีดแฟตมาและฉีดกรามมาคือแบบ หน้าเรียวมากนะคะวันนี้มาอัปเดตนะคะพูดแบบเพ้อเจ้อมาก <laughs> วันนี้มาอัปเดตนะคะผลการไปฉีดแฟตเนาะแล้วก็ฉีดกรามจริงๆต้องรอวันที่16นะถึงจะครบกำหนดกรามลงเต็มที่แฟตลงเต็มที่นะคะแต่ไม่เป็นไรคือแบบเดียนใจร้อนเดียนต้องการจะมาอัดคลิปตอนนี้นะคะก็คือผลประมาณนี้แหละนะคะอันนี้คือฉีดแฟตนะคะไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะซึ่งจริงๆนะอยากจะให้เห็นผล 100% นะคุณหมอแนะนำว่าให้กลับไปดื่มน้ำเยอะๆและให้ออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะจะช่วยสลายไขมันที่แก้มได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแต่ด้วยความที่เป็นคนที่แบบนะคะขยันมากออกกำลังกายทุกปีนะคะก็เลยแบบได้แค่นี้แหละช่างมันก็เอาเป็นว่าดื่มน้ำเยอะๆแทนแล้วกันนะคะแต่นะคะที่ไปเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าแก้มของเบียร์เนี่ยลงได้อยู่นะลงเยอะอยู่นะทุกคนแบบจากตอนแรกเวลาที่ยิ้มแล้วแบบ แก้มล้นอ่ะคือตอนนี้ มันไม่ปิดตาแล้วทุกคนค่ะแล้วคือกรามเล็กลงค่ะเล็กลงคือแบบเรียวเรียวแบบเห็นได้ชัด ชัดมาก คือแบบหน้าผู้ดีอ่ะทุกคนคือตอนนี้คือหน้าผู้ดีเลยคือพอใจมากนะคะ อ่ะสำหรับคลินิกที่เบียร์ไปฉีดนะคะเขามีชื่อว่า MAEVE CLINIC นั่นเองนะคะส่วน location หรือว่าเพจเนี่ยจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันใครสนใจก็ให้ไปสอบถามที่เพจเอาเองนะคะเพราะว่าเบียร์ไม่ได้มีแบบส่วนได้ส่วนเสียในการขายของหรือว่ารีวิวครั้งนี้นะคะคือเราไปทำแล้วเรามีความแบบอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูว่าหน้าเราเล็กลงนะนะคะและที่สำคัญคือคุณหมอมือเบามากมือเบามากนะคะทุกคนคือแบบตอนที่ฉีดเนี่ยคือแบบไม่ได้ร้ององร้องโอยอะไรคือแบบชิลมากๆคือแบบตอนเดินยาก็ไม่ได้มีความแสบใดๆนะที่นี่ไม่ห่วงยาไม่กักยานะคะให้ตามความเหมาะสมนะทุกคนไม่ใช่แบบไปบอกว่าทำไมอีเนี่ยได้10เข็ม20เข็มเลยอะทำไมฉันได้แค่แบบ8เข็ม9เข็มครึ่งจริงอะมันต้องดูตามความเหมาะสมนะคะว่าฐานไขมันของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงคุณมีไขมันเยอะไขมันหนาขนาดไหนส่วนกรามเนี่ยทำไมอ้าวบอกไม่อั้นไม่ใช่หรอทำไมแบบฉีดให้ฉันแค่เนี้ยซึ่งจริงๆอะบอกไว้เลยนะว่ากรามเนี่ยนะคะในความคิดของเบียร์นะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงไหมนะว่าไม่ควรฉีดเกินแบบ25 unit อะใช่ป่ะเขาเรียก unit ป่ะวะ <laughs> ไม่รู้อะ เขาเรียกอะไรวะ50 unit หรือว่า50อะไรสักอย่างการเรียกโบท็อกใช่ป่ะนั่นแหละประมาณนั้นแหละ50 cc หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะบอกว่า ประมาณนั้นแหละช่างมันเถอะทุกคนจำไม่ได้แล้วไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่หมอนะคะก็นั่นแหละเบียร์มีความคิดว่าไม่ควรจะฉีดเกิน25อะไรสักอย่างที่เขาเรียกนะคะเพราะว่า คือแบบขนาดฉีดแค่แบบ25 unit อะทุกคนเขาเรียก unit ไหมไม่รู้ช่างมันพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรจริงๆนะนั่นแหละก็มีความรู้สึกว่ามันไม่มีแรงในการเคี้ยวข้าวคือแบบถ้าเราฉีดเยอะกว่านี้มันน่าจะแบบไม่ไหวนะใช่ไหมคือแนะนำให้แบบให้คุณหมอเขาพิจารณาเถอะค่ะว่าเราควรจะฉีดเท่าไหร่ฉีดมากฉีดน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนไม่ต้องไปฝืนหมอนะจริงๆเพราะว่าหมอเขาดูหนังหน้าเราแล้วอ่ะเขาดูแล้วว่ามันควรจะเท่านี้ไม่ควรจะไปฝืนนะเขาเป็นหมอนะเราเป็นคนไข้ <laughs> เราควรจะเชื่อหมอนะเพราะฉะนั้นเนาะ เบียร์เชื่อหมอมาตลอดนะคะมีความดีงามนะคะไม่ว่าเบียร์จะทำจมูกหรือว่าทำตาเบียร์เชื่อหมอมาตลอดนะคะแล้วมันเป็นผลดีมากๆมันได้ผลดีมากๆคือมันทุกอย่างมันพอดีหมดทุกคนนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาอัปเดตให้ดูนะ จะพูดถึงเรื่องอะไรอีก อาจจะไม่ได้อัปเดตขั้นตอนตอนที่อยู่ในคลิปตอนที่อยู่ในคลินิกอ่ะก็จะไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์มันเป็นสิ่งที่เขาสงวนที่จะแบบมันเป็นเทคนิคของเขาที่ไม่สามารถเอามาแชร์ให้คนดูได้ทุกคนมันเป็นเทคนิคของเขาก็เลยไม่ได้สามารถถ่ายอะไรได้มากมายนะคะอาจจะขอมาแค่แบบบางช่วงบางตอนนะคะทุกคนก็ได้โปรดเข้าใจเดียนด้วยนะคะก็อ่ะจะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกเลยด้วยกันเข้าไปที่คลินิกก็ทำการกรอกประวัตินะคะทางที่คลินิกเนี่ยเขาก็จะมีถ่ายรูป before after เราไว้ก่อนนะคะว่าตอนที่เราฉีดเสร็จกับก่อนฉีดกับหลังฉีดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะทุกคนและหลังจากนั้นก็ รอไม่นานเข้าไปพบคุณหมอนะคะคุณหมอก็จะจับคลำๆบริเวณกรามยิ้มหน่อยกัดฟันหน่อยอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะดูกรามของเราดูเนื้อแก้มดูเนื้อไขมันอะไรของเราอะไรประมาณนี้นะคะคุณหมอก็ให้คำปรึกษาดีมากๆบอกว่าเราควรฉีดเท่านั้นฉีดเท่านี้อะไรประมาณนี้ก็คือเบียร์ฉีดโบท็อกไปแล้วก็แฟตแก้มเนาะเพราะว่า ไขมันที่แก้มเยอะมากนะคะ <laughs> แล้วก็กรามเยอะมากนั่นเองนะคะก็ปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ให้เข้าไปนอนรอเลยก็คลีนหน้านะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดประคบน้ำแข็งแล้วก็ฉีดเลยทุกคนนะคะเทคนิคการฉีดของคุณหมอเนี่ยคุณหมอฉีดยันนี่เลยค่ะ ฝับประมาณนี้เลยค่ะแต่ไม่เจ็บนะคะทุกคนไม่เจ็บเลยคุณหมอมือเบามากนะคะการันตีนะคะประมาณนี้แหละนะคะก็หลังจากนั้นมานะคะหลังจากที่เราฉีดแฟตเสร็จแล้วนะคะงดโดนความร้อนงดดื่มแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าให้เขาทำงานได้เต็มที่นะคะถ้าโดนความร้อนแล้วมันจะประมาณว่าจากที่มันจะทำงานได้ 100% มันอาจจะเหลือแค่แบบ 70-80 อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเจ็บตัวแล้วก็ให้มันเห็นผล 100% ดีกว่านะคะทุกคนในการทำศัลยกรรมหรือว่าการฉีดใดๆก็แล้วแต่นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะก็เท่านั้นแหละเบียร์ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะวันนั้นฉีดกรามก็ให้เคี้ยวหมากฝรั่งเยอะๆหน่อยนะคะทุกคนก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะจริงๆก็ต้องกราบขออภัย FC ทุกคนที่รอดูคลิปด้วยนะคะก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันถ้าแบบมีอันไหนที่ขออนุญาตเขาถ่ายได้ก็จะเดี๋ยวจะถ่ายให้มันเยอะกว่านี้นะคะซึ่งก็ประมาณนี้แหละทุกคนคือประทับใจในคลินิกมากนะคะซึ่งราคาก็ไม่แพงให้ไปติดตามโปรโมชั่นที่เพจของคลินิกได้เลยนะคะเพราะว่าเบียร์ก็ไม่ทราบเนาะเบียร์ก็ไปจ่ายแล้วตอนนั้นตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนโปรไปแล้วก็ได้นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ ให้ดูกันใกล้เนาะ กรามหายนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปนะคะก่อนฉีดแล้วก็หลังฉีดก็นี่แหละนะคะหลังฉีด มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนนะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะโอเคไปแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่คิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์มันก็ต้องมีประโยชน์บ้างแหละนะ <laughs> ก็อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube I'am fongbeer ด้วยแล้วก็ไปกดไลค์เพจ I'am fongbeer ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เบียร์เนาะให้เบียร์ได้มีความแบบไปโดนเข็มจิ้มอีกนะคะเบียร์จะได้มาทำให้เพื่อนดูอีกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เบียร์ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ